สวัสดีค่ะ ต่ายช่อง Rabbit Drinks นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาทำนมเผือกกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันเลยนะคะสำหรับวันนี้เราจะใช้ผงเผือกยี่ห้อติ่งฟงค่ะ เราจะมาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาเทกันดีกว่าว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะ ผงเผือกก็จะมีสีม่วงนะคะอ่าเป็นผงๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบอื่นๆกันต่อนะคะ เราจะใช้นมสดนะคะ นมข้นหวาน แล้วก็นมข้นจืดค่ะ เราจะใช้วัตถุดิบเพียงเท่านี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะใช้ผงเผือกนะคะอยู่ที่ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เราจะละลายกับน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนที่เราจะใช้ก็คือ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ทีนี้เราก็จะคนผงเผือกให้ละลายกับน้ำร้อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาแยกน้ำเผือกนะคะ ออกมาประมาณ สิบถึงสิบห้า มิลได้ค่ะ เราแยกไว้ก่อนเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะเทน้ำเผือกที่เราเตรียมไว้นะคะ ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ สำหรับนมข้นจืดเราใช้อยู่ที่ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ตัวต่อไปนะคะเราจะใช้นมข้นหวานค่ะ สำหรับนมข้นหวานเราจะใช้อยู่ที่ปริมาณ สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ อ่า แล้วก็เทส่วนผสมเข้าด้วยกันค่ะ ทีนี้เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นนมสดค่ะ เราจะใช้นมสดอยู่ที่ เก้าสิบมิลลิลิตร นะคะ อ่า เราก็มาคนส่วนผสมทั้งหมดที่เราใส่เข้าไปนะคะ ทีนี้นมเผือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเทใส่แก้วกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นมเผือกที่เราทำนะคะ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ สีของนมเผือกก็จะออกเป็นสีม่วงอ่อนนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำเผือกที่เราเหลือไว้ด้านบนค่ะ เพื่อให้เขามีสีสันมากขึ้นนะคะ ถ้าเราอยากได้ความสวยงามหรือสีที่ชัดขึ้นนะคะ เราก็สามารถใส่น้ำเผือกในปริมาณที่มากขึ้นกว่านี้ได้ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนมเผือกค่ะทำไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถลองนำสูตรนี้ไปทำทานที่บ้านดูได้นะคะ ถ้ารสชาติเป็นยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามกดไลค์กด subscribe ช่อง Rabbit Drink ช่องนี้สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ